สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างเชลซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของดินาโมซาเกร็บ เตะสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เวลาตีสามตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟังขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชมด้วยการเอื้อมมือไปกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งข้างๆถ้ากดแล้วก็ไปจวดกันเลยครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีม เคยเจอกันมานัดเดียว คือนัดก่อน เป็นซาเกร็บเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ผลงานสามนัดล่าสุดของจูบาน เชลซีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปพลาดท่าแพ้ไบรตันแบบเละเทะไปสี่ประตูต่อหนึ่งส่วนผลงานสามนัดล่าสุดของซาเกร็บเสมอหนึ่งแพ้สองโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้โอซิเยกมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ความพร้อมก่อนเกมของจูบานเชลซีจะไม่มีคาลิดูคูลิบาลีเอ็นโกโลกองเตเวสลีย์โฟฟานากับริสเจมที่ยังมีอาการบาดเจ็บส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามครับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าเชลซีจะส่งลงสนามในระบบ สาม สี่ สาม ประกอบด้วยผู้รักษาประตูเอดูอาร์มองดี หลังสามตัวเทวอซาโลบา ทิอาโกซิวาและมาร์กูกูเรยาวิงแบ็กขวาเซซ่าอัสปิลิกูเอตา กลางคู่จอจินโยกับรูเบนลอฟสตัสซิกวิงแบ็กซ้ายเบนซินเวลส่วนสามประสานไคฮาเวต เมสันเมาและอาร์มันโดโบรยาส่วนความพร้อมของผู้มาเยือนอย่างซาเกร็บจะขาดบอสโกซูตาโลแนวรับดาวรุ่งที่ยังบาดเจ็บส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนาม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าซาเกร็บจะส่งลงสนามในระบบ สาม ห้า สอง ประกอบด้วยผู้รักษาประตูโดมินิกลิวาโควิดหลังสามตัวสเตฟานริสตอฟกีโยซิฟซูตาโลและดิโนเปริตวิงแบ็คขวาดาริโอสปิคิดกลางสามตัวลูกาอิวานูเซกโยซิฟมิซิตและอาริยานอเดมี วิงแบ็กซ้ายโรเบิร์ตลูบิซิตส่วนหน้าคู่บรูโน่แพทโควิสกับมิสลาฟออลซิตเกมนี้เชื่อว่าเชลซีจะมาเล่นเพื่อประคองเกมไม่ให้แพ้หรือเสียประตูแบบเละเทะอีกเนื่องจากพวกเขายังต้องการเป็นที่หนึ่งของกลุ่มถึงแม้จะเข้ารอบไปแล้วก็ตามและเกมนี้เชลซีน่าจะพักตัวหลักเยอะพอสมควรเพื่อเก็บความสดไว้ลุยศึกลอนดอนดาร์บี้กับอาร์เซนอลในสุดสัปดาห์นี้จึงไม่น่าจะมาเร่งอะไรมากมาย ส่วนซาเกร็บพวกเขาก็ยังมีลุ้นจบอันดับสามเพื่อไปเล่นยูโรปาลีกอยู่ถ้าชนะเชลซีได้แล้วลุ้นให้ซันบวกบุกแพ้เอซีมิลานซึ่งนัดนี้ซาเกร็บก็ยังคงจัดชุดใหญ่และเดินหน้าบุกเอาประตูจากเชลซีเป็นแน่ทำให้เกมนี้เชื่อว่าด้วยแรงจูงใจต่างกันของทั้งสองทีมและด้วยเชลซีน่าจะ rotation นักเตะคู่นี้จึงเชื่อว่าซาเกร็บจะบุกมาแบ่งแต้มหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์บุกชนะได้เลยครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลโนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับ